เป๊ปชี้เรือเล่นดีแต่ปัญหาคือเสียง่ายเกินไปเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวชมผลงานโดยรวมที่ทำได้ดีแต่ปัญหาหลักคือเสียประตูง่ายเกินไปครับเรือใบสีฟ้าครับเปิดบ้านเสมอเฟเยนูร์ดไป3-3ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ league stage นัดที่ 5 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับโดยเกมดังกล่าวครับแมนซิตี้นั้นนำก่อน3-0แต่ก็ต้องลงเอยด้วยผลเสมอทำให้ตอนนี้นะครับแมนซิตี้มีอยู่8คะแนนด้วยกันครับซึ่งหลังจากจบเกมนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเกมดูดีตอน 3-0 เล่นได้ดีแต่หลังจากนั้นเราก็เสียประตูเพราะว่าไม่มีความมั่นคงพวกเราให้พวกเขานั้นทำประตูแรกแล้วก็ประตูที่2นั่นคือสาเหตุว่าทำไมมันถึงเป็นเรื่องยากช่วงที่ผ่านมาเราแพ้มาหลายนัดพวกเราเปราะบางเลยต้องการชัยชนะเกมดำเนินไปด้วยดีพร้อมกับความมั่นใจพวกเราเล่นในระดับที่ดีแต่มีบางอย่างเกิดขึ้นครั้งแรกและพวกเราก็มีปัญหาผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องสภาพจิตใจหรือไม่ประตูแรกที่เสียไม่สามารถเกิดขึ้นได้ประตูที่2ก็เช่นกันหลังจากลืมเรื่องที่เกิดขึ้นมาพวกเราก็อยากจะคว้าชัยและทำได้ดีแต่เอาชนะไม่ได้สถานการณ์ก็เป็นอย่างที่เห็นพวกเราเล่นได้ดีแต่พวกเราไม่สามารถเปิดโอกาสแบบนั้นในเกมระดับนี้ได้แล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยละกันนะครับกับเว็บไซต์ BallDeaw ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เฟยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ